สวัสดีค่ะ พบกันที่เก่าเวลาเดิมนะคะ วันนี้กินข้าวเฮาก็แล้วเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC มื้อนี้ pong สิมากินกีวีนะคะ ให้ผู้ชมเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ กีวีกีวีอันนี้วิตามินหลายเด้อค่ะ วิตามินซีเยอะลูกกีวีตกลูกละประมาณ23 บาทนะคะ ตอนนี้ แต่ pong จะเป็นคนชอบกินตั้งแต่ท้องลูกชายอาเย่อยู่ในท้องจะกินมีประโยชน์มากค่ะ กีวีมันสิมีขนแน่เนาะค่ะเนาะเป็นขนกีวีกีวีกีวีชอบมากค่ะ ถ้ามันสุกมันก็สิหวานคันบ่ทันได้สุกลูกแข็งๆมันก็สิเปรี้ยวเนาะค่ะเนาะสำหรับคนมักเปรี้ยวก็มัก แต่ pong กินได้เบิดค่ะ อันนี้กีวีนี่มันมาจากประเทศอินเดียเนาะค่ะเนาะต้นกีวีนี่กีวีกีวีกีวีนะคะกีวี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 ลูกกีวีนะคะมื้อนี้สิมากินกีวีโชว์เนาะค่ะเนาะผลไม้ของประเทศอินเดีย วิตามินซีเยอะมาค่ะ เริ่มเลยเนาะค่ะเนาะปาดก็คือได้เบิดเนาะค่ะเนาะสิปาดเป็นแบบครึ่งลูกก็ได้ค่ะ อย่างนี้ก็ได้นะคะสีเขียวนะคะ วันนี้สีเขียวกีวีสีเขียวค่ะ วิตามินซีเยอะนี่ค่ะ ปาดเป็นแบบนี้ก็ได้เนาะค่ะเนาะโอเค หรือจะปาดครึ่งลูกคือเราปาดบักแตงโมก็ได้ค่ะบ่ต้องมีน้ำจิ้มหยังเลยค่ะนี่ค่ะนี่กีวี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 เนาะค่ะเนาะมันสิมีสีเขียว pong สิมักแต่ใดแต่ไรมาสีเขียว สีแดงอ่ะโอ้ยสีโทษค่ะท่านผู้ชมสีเหลืองเขาเพิ่งมาทำเนาะค่ะเนาะสีเหลืองกับหวานเลยนะคะบ่เปรี้ยวสีเหลืองนี่สิหวานเลยเนาะค่ะเนาะแต่ชอบกินลูกสดๆอย่างนี้มากกว่านะคะ มีประโยชน์มากกว่า ถ้าปั่นแล้วถ้าไม่ใส่น้ำตาล pong ก็จะโอเค บางทีปั่นแล้วใส่น้ำตาลไม่โอเคค่ะ เพราะว่ากีวีมันหวานอยู่ในตัวอยู่แล้วถ้ามันสุกกันนะคะ นี่เนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมกินบ้านๆเฮานี่ล่ะค่ะมาแต่ว่าผลไม้ไฮโซแน่แต่บ่เป็นหยัง นี่มากินกีวีโชว์นะคะ วิธีกินเนาะค่ะเนาะ เราก็เอาช้อนตักเลยค่ะ อยากกินหลายก็ตักหลาย อยากกินหน่อยก็ตักหน่อยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ กินเลย หวานค่ะหวาน ลูกนี่หวาน แต่กีวีเวลามันสุก บางลูกก็จะเละหน่อยเนาะค่ะเนาะ อันนี้บ่เละ อันนี้บ่เละ เปลือกมันยังแข็งๆ อยู่ค่ะ อุ้ย อุ้ย โทษเด้อค่ะเด้อ น้ำเหี่ย ห่ามึง น้ำหยดค่ะ น้ำหยด กีวี กีวี เต็มปากเต็มคำได้เนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ กีวี กีวี คลิปกินก็คือกินอย่างเดียวเนาะค่ะ เว้าหน่อยเนาะ เว้าไปนำ ม่วนหัวไปนำล่ะค่ะ กีวี มันก็บ่แน่เสมอเนาะค่ะเนาะ ว่าหน่วยทุกหน่วยสิหวานไป หน่วยนี่หวาน หวานอมเปรี้ยวจักหน่อยค่ะ เพราะว่าเนื้อมันบ่ทันได้เละ หน่วยมันบ่ทันได้เละ สุดยอดค่ะ มีประโยชน์มากนะคะ นี่แหละค่ะ มันแพง หน่วยละ 20 กว่า เฮาก็สิ วิธีกินไม่ต้องไปปอกเปลือก ไม่ต้องปอกนะคะ คว้าน อันนี้ pong ผ่าทั้งขวางนะคะนะ ผ่าคือลูกบักแตงโมนี่ ผ่าคือลูกบักแตงโม อันนี้ผ่าคือเหมือนวงรีนะคะ เป็นไข่แล้วก็ผ่าครึ่งเลย การกินก็จะแตกต่างหน่อย ตัวนี้ก็กินเบิดแล้วสิเป็นจั่งซี้ค่ะ เปลือกมัน คว้านออกให้หมดนะคะ คว้านออกให้หมด ให้หมด นี่ไง ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ วางมานี่ละค่ะ กินลูกต่อไปเนาะค่ะเนาะ อันนี้สิเอาปากกัด คือคลิปทั่วๆ ไปบ่ได้เด้อค่ะ หนูอยากเฮ็ดแบบนั้น แต่ว่ามัน ลูกต้องเรียนให้ทราบว่าลูกกีวีมันเป็นขนนะคะนะ เนี่ย ขน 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 ขนเนี่ยค่ะ เบิ่งคักๆ มันสิเป็นขนเนาะค่ะเนาะ มันสิกัดกินแบบนี้บ่ได้ ใจอยากกัดกินแบบนี้ มันสิแซ่บกว่ากัน แต่มันไม่ได้ มันไม่สะดวกนะคะ เฮาก็สิตักแบบนี้ล่ะค่ะ มา อันนี้ผ่าเคิ่งเป็นวงกลมเนาะค่ะเนาะ ก็สิประมาณนี้ กีวี กีวี มีประโยชน์นะคะ อันนี้ก็สิตัก ลูกนี้เป็นจั่งใดเนาะ เนาะค่ะเนาะ ไม่เสมอไปว่าจะหวานทุกลูก ถ้ามันสุกก็จะหวาน ถ้ามันยังไม่สุกเนื้อมันแข็งหน่อย มันก็จะอมเปรี้ยวอะนะคะเนาะ ลูกนี้ก็หวาน ใกล้จะสุก คือบักม่วงเฮิมนี่แหละค่ะ บักม่วงเฮิมนี่แหละ สิกินหลายก็เอาตักซ้อนกวนหลายๆเลยค่ะ แล้วแต่เฮาพอใจ กินน้อยก็ตักน้อย กินหลายก็ตักหลายเนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้อง กินหลายก็อิ่มแล้วเนาะค่ะเนาะ ยากเนาะค่ะเนาะ ชีวิตประจำวันคนเฮา ชั่วสิหาข้าวหาน้ำให้ครอบครัวแล้ว แต่หนูกับสามีกับคุณจิมมี่กินแล้วอยู่สองคน เพราะว่าลูกชายอยู่ต่างจังหวัดกับยายอาเย่ ตอนนี้เราก็อยู่สองคนตายาย แต่ว่ากินข้าว แฟนก็จะกินอาหารไต้หวันอาหารจีน ส่วนเมียก็จะอาหารอีสานเนาะค่ะเนาะ แซ่บพี่น้อง แซ่บ แซ่บค่ะ แซ่บ มีความสุขที่ได้กินเนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้อง กินหยังก็มีความสุขหมด กินบักม่วงสุกบ้านเฮาก็มีความสุขเนาะค่ะเนาะ แต่อยู่กรุงเทพฯมันบ่มีให้ ก็มีให้กินอยู่ค่ะ แต่หนูก็อยากเปลี่ยนแหน่เนาะ เปลี่ยนกินอาหารไฮโซจักหน่อยแหน่ ผลไม้ไฮโซจักหน่อยแหน่ค่ะ โอ้ โทษนะคะ คันหูดังพ่อแม่พี่น้อง กินเพิ่นก็สิกวนแบบ จักประมาณนี้ล่ะค่ะ นี่ค่ะ เปลือกมันก็สิบางๆนะคะ เพราะว่าหน่วยละ 20 เราต้องขวัญเอาเนื้อให้มันเบิด มันก็สิประมาณนี้นะคะ ผ่าลูกไหม ผ่าลูกไหม คือ อุ๊ย ตก พ่อแม่พี่น้อง ขอโทษค่ะ ขอเก็บก่อน ตก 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 บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ มันตก มันตก ผ่าครึ่งดีกว่าเนาะค่ะเนาะ ลูกนี้คือสิ ลูกนี้ดูสุกนะคะ ดูเละๆเทียๆ กีวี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 กินแล้วชื่นใจนะคะ กินแล้วอุ้ย เบิ่งสิคือรอยยิ้มเนาะค่ะเนาะ กีวีกีวีกีวีนะคะ มาจากประเทศอินเดีย ผลไม้นำเข้าเนาะค่ะเนาะ มันเลยราคาแพง นี่ล่ะค่ะ มาสิกินเฮากะตักใส่ปากเลย ลูกนี้หวานอมเปรี้ยว แตกในปากเนาะค่ะเนาะ กินคือในผักอีตู่นี่ไหมคะ ดังจังซั่นล่ะค่ะ เม็ดมัน แต่ว่ามันหั้นสิเม็ดน้อยกว่าในผักอีตู่ กีวี เม็ดเล็กกว่าในผักอีตู่ อันนี้มีขายตามทุกห้างเลยนะคะ บิ๊กซี โลตัส มีเบิดค่ะ หากินง่ายอยู่ค่ะ อยากก็ซื้อมากินเนาะค่ะ คลิปต่อไปนะคะ คิดว่าจะไปดูคนญี่ปุ่นที่อาศัยอยู่เมืองไทย ประมาณซอยสุขุมวิท 49 พรุ่งนี้จะไปส่งของด้วย พรุ่งนี้จะไปส่งเต้าหู้เหม็นนะคะ 600 ชิ้น ก็ได้มาประมาณ 9,000 บาทเนาะค่ะเนาะ แฮปปี้ แฮปปี้ ไปส่งของได้เงินพร้อมนี่ โอ้ย ก็สบายแล้ว พรุ่งนี้ก็จะไปเดินห้างต่อ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปวิดีโอห้างญี่ปุ่นอยู่ในไทยให้ดูนะคะ ห้างเพิ่นก็เป็นตาฮักตาฮักเตี้ยๆ แล้วของกินเขาเจ้าก็สิเป็นของญี่ปุ่นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าคนไทยก็สิบ่เข้า คนไทยก็สิมาเดินเอ็มโพเรียม เอ็มคอเทียนะคะ ห้างใกล้สุขุมวิท 49 แถวนั้น เพราะว่าพรุ่งนี้ pong จะไปส่งเต้าหู้ที่ร้านคนไต้หวันมาเปิดร้านอาหารที่เมืองไทย ร้านเตวิดสุขุมวิทนะคะ เขาสั่งเต้าหู้เหม็น 600 ก้อนค่ะ FC แฟนคลับของ pong คนไต้หวัน ทางคุณจิมมี่ใครอยากก็สั่งโดยตรงนะคะ ร้านเตวิดสุขุมวิทได้เลยนะคะ หารายได้เนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้อง อยู่เพื่อกิน กินเพื่ออยู่ก็ต้องหาเงินด้วยนะคะ ทุกวันนี้ แข่งกับเวลาหาเงินด้วยนะคะ ไปอีกติค่ะ เอาอีกเนาะ ไหนๆก็ได้กินแล้วชื่นใจ ชื่นใจ กีวี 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 เอ้ย ต้องปอกลูกใหม่สิคะ อันนี้โชว์ท่านผู้ชม โอ้ บ่แม่นดอก บ่โชว์ดอก เดี๋ยวมันสิกินบ่เบิดเนาะค่ะเนาะ มันสิเสียดายของ มันแดงลูกละแพงอยู่ กินลูกนี่ บัดยามหนูกลับต่างจังหวัดเนาะค่ะเนาะ ไปหาคุณพ่อคุณแม่ที่กาฬสินธุ์นะคะ ที่บัวขาว อำเภอกุฉินารายณ์นะคะ บ้านคำอีหงเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดเป็นหมู่ pong ก็เข้ามาติดตามนะคะ กดไลค์กดติดตาม ก็สิซื้อไปฝากคุณพ่อคุณแม่ประจำนะคะ ลูกชายญาติๆพี่น้องค่ะ มันก็สินั่งกินห้องเก็บของคือกันล่ะค่ะ ห้องเก็บของคือเก่า ตู้ผ้าเก่าๆ โต๊ะหนังสือเก่าๆ อันนี้โต๊ะเครื่องโบราณชอบนะคะ ห้องนี้ก็จะมีมุ้งลวดกันยุง ก็มีความสุขแบบบ้านๆนะคะ แกะยากจังเลยนะคะ มันติดขวัญมัน ขวัญมัน วิตามินอีหลีค่ะ แกะอยู่เปลือกมันให้เบิดเลยเด้อค่ะ ในวิธีกินก็คือกินแบบนี้แหละค่ะ เพราะหยังเสียดายเนาะค่ะเนาะ กินแบบอื่นก็บ่ได้ เพราะว่าต้องปอกกินเปลือกให้มันหมด อ้น กินข้างในให้มันหมดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็สิประมาณนี้ค่ะ กินให้มันไม่มีเหลือเลยนะคะ โอ้ย ทอย หมดไปสองลูก เกือบสามลูกเนาะค่ะ อิ่มแล้ว อิ่ม อิ่มมากมาก คลิปนี้ก็มากินกีวีให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะค่ะเนาะ กินกีวี กินได้เท่าที่กินเลยเนาะค่ะเนาะ กินหลายกะสิแน่นท้องจุก เอาตามนี้แหละ โอเค วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ติดตามของ pong กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ